เคยเป็นกันไหมคะ เดินเข้าห้องครัวไปละ แล้วก็ยืนงงอยู่กลางห้อง เอ๊ะ เมื่อกี้เราจะมาทำอะไรนะ หรือแบบว่า เจอหน้าคนรู้จัก อุตส่าห์ยิ้มทักทาย แต่ในหัวนี่หมุนติ้วติ้วติ้วเขาชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร ถ้าใครเคยเป็นแบบนี้ ขอบอกเลยว่าเราคือเพื่อนกันค่ะ เรื่องความจำเนี่ยเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ แล้วพอเราอายุมากขึ้นนิดนึง อาการหลงหลงลืมลืมๆพวกนี้ มันก็เริ่มมาบ่อยขึ้น จนบางทีก็แอบใจหาย แอบคิดไปไกลว่า นี่เรากำลังจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า ความกลัวเรื่องอัลไซเมอร์มันเหมือนเป็นเงาที่คอยตามหลอกหลอนพวกเราหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันให้เคลียร์เลยว่า การลืมแบบไหนคือเรื่องปกติของสมอง แล้วการลืมแบบไหนที่น่าเป็นห่วง และที่สำคัญที่สุด เราจะมาเจาะลึกถึง ห้า วิธีสุดเจ๋ง ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ได้แบบจริง ๆ จัง ๆ ไม่ใช่แค่สรุปสั้น ๆ นะคะ แต่เราจะมาดูกันลึกๆเลยว่า แต่ละวิธีมันทำงานกับสมองเรายังไง พร้อมใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ท้าที่ หนึ่ง ความจริงของความจำที่เราเข้าใจผิด ก่อนอื่นเลยเราต้องโยนความเชื่อเก่าๆทิ้งไปก่อนค่ะ ความเชื่อที่ว่าสมองของเราเปรียบเสมือนฮาร์ดดิสก์ที่ต้องบันทึกทุกอย่างได้เป๊ะๆเหมือนกล้องวิดีโอ ความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ สมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้จำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ การลืมนี่แหละค่ะ คือหนึ่งในกลไกที่สำคัญมากๆของสมอง มันคือการคัดกรองข้อมูลทิ้งไป เพื่อให้เรามีพื้นที่เหลือสำหรับจดจำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราต้องจำทุกอย่างได้หมดเลย ตั้งแต่เช้านี้กินอะไรไปเมื่อสามปีที่แล้ว หรือสีรถคันที่สามที่ขับผ่านหน้าเราไปเมื่อวาน โห สมองเราคงระเบิดไปแล้วล่ะค่ะ ดังนั้น การลืมชื่อคนที่เราเพิ่งเจอครั้งแรก การต้องจด to do list ไว้กันลืม หรือการเดินเข้าห้องแล้วก็ลืมว่าจะมาทำอะไร เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ มันคือสัญญาณว่าสมองเรากำลังทำงานอย่างที่มันควรจะเป็น คือการจัดลำดับความสำคัญของข้อมูล ไม่ใช่อาการเริ่มต้นของอัลไซเมอร์เสมอไปนะคะ ที่คนส่วนใหญ่มักจะกลัว เพราะเราถูกทำให้เชื่อว่า ความจำที่ดีคือความจำที่สมบูรณ์แบบ พอเราเริ่มลืมเราก็รู้สึกแย่ รู้สึกอายแล้วเกรด ซึ่งความเครียดนี่แหละค่ะตัวร้ายเลย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่ามันร้ายยังไง แต่ตอนนี้ให้ทุกคนสบายใจก่อนนะคะ ว่าการลืมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆค่ะ